ยุงยุงยุงหน้าผากตบเลย
ไปอ่าลูกเขยเทวดาตัวนี้งานไม่ทำกินข้าวก่อนเพื่อนเพิ่งพอเฒ่าโอ้ <laughs> เกยโอ้ หน้าที่แค่นี้เหรอ มีแบบว่าเคล็ดลับยังไงทำให้แบบว่าปลูกง่ายไหม
มี
ก็คือ
จ้าง
ว้าย สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้เอ็มยูหลังค่ายนะคะ ค่ายที่พี่หมูแอมหมูเท่อยู่นั่นเองนะคะ พ่อแอมมีโครงการนาทุกคนตอนนี้มันก็ถึงฤดูกาลแล้วใช่ปะนี่เขาก็เลยแบบ
แม่
มาหาเพิ่น
เฮ็ดกับของมาส่ง
มาส่งแม่เฮ็ดกับเขามาส่งแต่ว่าเราจะไม่ทำอยู่บ้านนะคะ เราจะมาตำ ตำแตงเนาะเรามักตำแตงค่ะ
อืม
พี่น้องค่ะแล้วก็ทอดปลา
อืม
จะไปส่งเพิ่นเด้อค่ะ พี่น้องนี่ของหวาน
บ่ดำเองบ่บ่ดำซอยบ่
หมูเทเด้อลงเด้อมื้อนี้เด้อเออ
<laughs>
เฮ็ดซอยพ่อเฒ่าในเด้อ
จะโมงแล้วนะเนี่ยจะโมงแล้ว
ตอนนี้ก็ <laughs> จะห้าโมงแล้วค่ะ ไม่เป็นไรพ่อเข้าใจพ่อเรามีงานไง
อ่า
เออหมูเท่หน่อยฝึกอืม
วันนี้เรามีหน่วยฝึก ถูกต้องเยี่ยมยานทหารใหม่หน่วยฝึกเออ
อืมแอมก็ตอนตัดคลิป
เออโอเคไป
อ่าโอเคไปเบิ้งค่ะ ไปเบิ้งหน้าเราว่างามสำใด
พอดีแม่มาช่วยนะ
อันนี้มาทำอะไรคะแม่
โอ้มันยุงยุงยุงหน้าผากตบเลย
<laughs>
ไปยัง
ยุง
ไม่ตายไปแล้ว
อุ้ย อ่าลูกเขย
มาชุด
เออโหพ่อมาขนาดเลย อะไรอ่ะ การงานไม่ทำกินข้าวก่อนเพื่อนตายแล้วดูพอเถาเบิ้ง เบิ้งพอเถาโอ้ย <laughs> เบิ้งลูกเขย โอ้ ลูกเขยเทวนาเพิ่งออกมาจากหน่วยฝึกวะสัน อืม เหมือนพ่อไม่เคยผ่านมาอันกล้าสวยนะพ่อ ไปเอาให้พ่อเถาเนี่ย
ครับ
นี่ มีหน้าที่แค่นี้เหรอ ฮะ
เดี๋ยวเกี่ยวข้าวเสร็จจะแบ่งให้ขายสักครึ่งกระสอบ
เออ พ่อวันนี้หนูมีเมนูให้พ่อนะ ตำแตงทอดปลา โอเคเนาะ เออวันนี้หนูจะทำกับข้าวรอพ่อนะคะวันนี้เพราะพ่อดำนาหมูเท่ไม่ลงดำเหรอ
ดำดำ
ดำอะไร
ดำนะ
<laughs> แม่หัวเราะ ถอนกล้าเหรอ ถอนเป็นเปล่า
เป็น
ฮะ
เป็น
เป็นดังๆอยู่นี้เป็นทหารอะ
เป็นครับเป็นเป็นเป็น
เออ <laughs> อันนี้จอบขายอย่างเดียว
เดี๋ยวขายอย่างเดียวเลย
อ่ะสามารถทำได้นะคะนี่ ใช่ไหมคะหมูเท่
นี่ล่ะค่ะพี่น้องบรรยากาศหลังค่ายเด้อ
แม่นครับ
เออ
หลังจากเฮ็ดงานมาเมื่อยๆก็เมื่อยคือเก่าค่ะ
โอ้
<laughs> มาดำนาซอยพ่อเฒ่าว่าซั้น
คือวะนี่โอ้ สุดยอดมา
เบาไง
เฒ่าก็ยิ้มเปื่อยๆอยู่
เป้เป้หนักเป้เป้เบากว่านี้
เป๊ะเบากว่านี้อ๋อ
<laughs>
ไป
ไป
แต่แล่นแตนตัวละ อุ้ยบรรยากาศดีค่ะ
นะครับนี่
ลงไหนแล้วพ่อ
มันลมไหม
ทำไมหนูหอมดินหอมนาจังเลยวะ
โอ้บรรยากาศมันสดชื่น
ลงแน่
มันต้องไปยายกัน
มันต้องไปยาย
ใจใจกล้าเอา
อืม
Follow me Follow me
แปลว่าอะไร
ตามข้าพเจ้า
เริ่มแล้วค่ะพี่น้องแต่แต่งงานมานะคะ
ตั้ง
แอมก็ไม่เคยเห็นหมู่เท่ดำนาเลย โอ้ยพี่น้องบุญตาแห้งค่ะใครได้เบิงนี่
วายอยู่บนเนาะ
อย่าลืมเม่นเด้อค่ะ บ้านพี่น้องดำนาเราบ่น้อ
มีแบบว่าเคล็ดลับยังไงทำให้แบบว่ามันปลูกง่ายไหม
มี
ก็คือ
จ้าง
ว้าย
เบิงพอเฒ่าแล้วเฮ็ดแน่หมู่เท่ผัดบอกว่าจ้างง่ายกว่าว่าซ่าพอเฒ่าแล้วก็หัวยุ่มๆค่ะพี่น้อง
อ่า ใบบยิง
มันจะเกิดมั้ยเนาะ
เป็นยังไงความรู้สึก มาดำนาช่วยพ่อเฒ่า
ดีนะ ดี
ดีไหม
ดี
เออมึงลองตอบว่าไม่ดีดูสิ ไหวบ่เนาะ
ที่เกินไปมัน
อืม อืม เป็นกำลังใจให้นะ
อืม
นะแม่เนาะ
สุดยอด
พ่อบ้าน พ่อบ้าน <laughs> เดี๋ยวเราจะไปทำกับข้าวรอนะแม่เนาะ โอเค นี่ละค่ะพี่น้อง อยู่ใสอยู่ใสก็มีให้มีนะมีความสุขสำนีล่ะชีวิตคนเนาะ มาค่ะพี่น้องวันนี้นี่แม่ไม่กินเผ็ดใช่ปะ
ไม่กินเผ็ด
คนละครึ่งทางเนาะ
จ้า
อืมแฟบ แฟบพ่อวันนี้เราจะตำแตงด้วยค่ะพี่น้องนี่ตำแตงรอพ่อโอเคปะพี่น้องไปทีนี้ ตอนนี้ก็คือฝนตกนะคะฝนตกหนักมากดูทุกคน หมูเท่ก็คือตอนนี้หมูเท่เปียกหมดพ่อแอมก็เปียกหมดเลยนะคะมีแต่แอมกับแม่ที่ยังไม่ค่อยเปียกเนาะโอเคโอ้ อาจเมนูนี้อาจจะไปทำที่ร้านหรือว่าทำที่บ้านนะทุกคนไป เรื่องไหน
ฮะ
เรื่องไหน โอ้
โอ้
นึกว่าเธอติดอันนั้น
มาดำน้ำมือเดียว
ลม
พายุเขาเลย
โอ้ยดู หมดเลย
พายุเขาเลยดำน้ำมือเดียว
อืม
โอ้กินเขาอยู่บ้านพ่อเนี่ยแหละ
กินข้าวอยู่บ้านเหรอ
เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนชุดก่อน
โอเคโอเค
เออ
โอเคพ่อ ลูกเคยไปดำนาวันเดียว ฝนตกเลย โอ้ย
ลืมล็อกกุญแจร้านไว้
เออใช่ไหม
มันเปิดมันเปิดเองเลย
เปียกเบิร์ดค่ะพี่น้อง
ไม่ไม่ได้ตกธรรมดานะ
พายุเข้าเลย
พายุเข้า
นี่นะคะเรามาบ้านพ่อบ้านแม่แล้วนะคะทุกคนอยู่บ้านพักเหมือนกันเนาะนี่ เมนูพ่อเสร็จแล้วนะคะพ่ออะไรนะ ป่นปลาทู
ซุป ซุปหมกลิ้นฟ้า
ซุปอะไรนะ
ซุปหมกลิ้นฟ้า
อ๋อซุปหมักลิ้นฟ้าใส่
ปลาทู
ใส่ปลาทูว้าวมันก็กลิ่นหอมจังเลยพ่อหนูขอชิมหน่อยได้ไหม
อืม อืม
มันไม่เคยกินอ่ะ อืมกินน้ำลายหอมมากเลย
ขม
อืม
บักลิ้นฟ้านะ
เออเพกา
ผม
เพกา ภาษากลางเรียกเพกา ถ้าใครรู้ภาษากลางเมนไว้ให้หน่อยนะคะ
เอาหมากอะไรนะภาษาบ้านเขา
บ้านเฮาเอิญว่ามักลิฟ้า
อืม
อืมแต่ภาษากลางไม่รู้ เม้นมาได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ จังหวัดไหน จังหวัดไหนดูอยู่ก็เม้นมาได้เลยโอเค
น่าจะน่าจะเพกานี่แหละ
เดี๋ยวหนูจะไป ใช่ไหม
อืม
<laughs> มาหนูจะไปตำแตงแล้ว
อืม
นี่ล่ะค่ะพี่น้องสุดท้ายได้หอบกับข้าวมาเฮ็ดอยู่เรือนค่ะ
ตำแตงนะคะ
ฝนตกแฮงพายุเข้าล่าสุดหมู่เท่ดำนามื้อเดียว เรียบร้อยเลยค่ะฟ้าผ่าโคตรโหดของแท้อีหลีตั่วนี่
อือหือ ยอด ครับ
เอากินกิน
เออ <laughs> นี่อยู่ไหนก็ปูสาดนะคะ
เงี้ยว
ดูทีวีอืมบรรยากาศแบบ ฝนตก อืม อ่ะหมูเทศลองชิมดิ ขออนุญาตนะพ่อ
จานห้องมาหลายเลยเอา
อ่ะลองชิมอันนี้
ของชอบ
ของชอบเลยบ่เออสอบตลอด
นะ
เป็นจังไง อืม หลายปีแล้วที่ ไม่หลายปีแล้วค่ะไม่ได้กินข้าวอยู่บ้านน้องตั้งแต่หนูแต่งงาน
อีหลีล่ะค่ะแต่งงานไปแล้วก็ไม่ได้นั่งกินข้าวนั่งปูสาดกับพ่อกับแม่แบบนี้นานมากมาทีไรมีความสุขทุกครั้ง
แต่ กลับ
นี่ล่ะค่ะครอบครัว